嗯，小小
没关系啊。
上面有先我嗯，เขาเช่าไว้เหรอ
ใช่ใช่เช่าเช่าสัก
我创么的。
นัดนัดเขาไว้ใช่ไหมเออเข้าไปเลย
Desu。
อ๋อแบบนี้ มันดูหัวคิ้วเราเนาะ แบบนี้ลายเส้นหกมิติ ลายเส้นน่ะได้อยู่แต่ว่ามันจะดูปลอมไปเพราะคิ้วเรามันบางเกินเนาะมันไม่ได้มีแบบขนคิ้วไปกับเขาถ้าสมมุติว่า ทำลายเส้นลงมา สมมตินะ มันก็จะเห็นแบบรอยกรีดเส้นเยอะเกินไป ถามว่ามัน โอเคไหมมันก็โอเคอยู่
อันนี้คือวาด วาดว่าจะเอาแบบไหนก่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะต้องดูออกแบบเขาว่าจะเอายังไงเพราะว่า ทรงคิ้วแบบนี้คือสำหรับคนที่มีหัวคิ้วตรง หัวคิ้วตรงคือหัวคิ้วแบบนี้คือตรงแต่ถ้าเขาอยากได้ทรงตรงกลับกลายเป็นว่าหัวคิ้วเขามันเริ่มต้นที่ตรงนี้กลับกลายถ้าเราวาดมามันจะอยู่ที่หนังตาเขาพอดี แต่เราเดี๋ยวค่อยปรับอีกทีนึงว่ามันเป็นยังไงเนาะ ชอบแบบตรงๆใช่ไหมในความคิดของเรา
ใช่
ก็น่าจะได้อยู่นะ แต่ว่ามันจะเห็นความแตกต่างตรงท้องคิ้วเราเนี่ยแหละ เพราะว่า หนึ่งท้องคิ้วเรามันไม่มีขน ถ้าเราวาดขนลงไปมันจะเห็นเป็นรอยกรีดชัดเจนเกิน
ครับ
ไม่จะวางยาชาใจนี่ก่อนเพราะเราก็ต้องวัดแบบเพื่อความแน่ใจเนาะ ว่ามัน
อ๋อเดี๋ยวนี้คือวาดเสร็จก็
ใช่
ใส่ยาชาก่อน
ใช่ใส่ยาชาแล้วก็รอ
มีคนมาสักแล้วไม่ใส่ยาชามีไหมไม่มี
มีอยู่นะ
มีอยู่อะ
มี
เชื้อราเขาน่าจะ
มี
我不要睡着了，
อืม
觉得他会睡着。
แอร์เย็นเนาะนอนหลับสบายบางคน นี่ก็คือ mark จุดเพื่อที่แบบบางทีเรา ลงยาชาแล้วเราปาดยาชาออกเงี้ยบางทีเส้นมันหายแต่จุดเรายังอยู่เงี้ยโครงมันยังอยู่ แต่ว่าที่ไทยก็จะทำอีกอย่างหนึ่งที่ไทยก็จะเอาแบบ เทปกาวมาพันมาแตะไว้ ไม่เหมือนกัน เทคนิคแต่ละ ที่สอนไม่เหมือนกัน
นี่เปิดเปิดได้นานหรือยังกันเนี่ยหรือว่าเป็นปี
ตรงนี้ยังไม่ถึงเดือนเลย แต่เมื่อก่อนอยู่ อยู่ถนนคนเดินซอยสุดท้าย
อ๋อข้างในนู่นใช่ไหม
ใช่ข้างในตรงนี้เพิ่งย้ายมาไม่ถึงเดือน
มีมีที่ไม่ใช่คนไทยมีพวกคนพวกฟิลิปปินส์เวียดนามก็มา
มี มี เวียดนามนี่มีคนหนึ่งเวียดนามที่เคยมาทำมีอยู่คนหนึ่ง แต่ฟิลิปปินส์ก็มีอยู่แต่ส่วนมากจะเป็นคนไทยกับคนไต้หวัน
อ๋อ คนไต้หวันคนไต้คนไต้หวันเขาก็ชอบสักสักเพื่อสักเพื่อความสวยงาม
ใช่ ใช่ ใช่เขาไม่ได้สักไอ้นี่นะคนไต้หวัน สักบางๆสักเสร็จแล้วก็ ค่อยมาเติมเอาอย่างเงี้ยเขาไม่สักเข้มเหมือนคนไทยสัก เพราะว่าถ้าใส่ยาชาพร้อมกันเดี๋ยวเกิดทำข้างนี้ยังไม่เสร็จยาชาข้างนั้นหายชาไปแล้วเพราะนั้นต้องทำวางทีละข้าง
ต้องรอยาชานานไหม
ประมาณสิบห้านาที สิบห้าถึงยี่สิบนาทีได้ลุกได้ไม่เป็นไร
รอรอ
น้องให้พี่โบ๊ทวาดดูไหม เผื่อ สนใจ โอเค
เออมันก็ดูดีขึ้น
ดูดีกว่าตรงไม่มีใช่ไหม
ใช่รู้สึกว่ามันเวลามันคิ้วสวยแล้วมัน ดูหน้ามันจะเรียกว่าไงหน้ามันจะคมมันจะสวยจะเรียวขึ้น
อืม